กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตาและหลวงปู่ทวด ครั้งที่ หนึ่งร้อยสอง วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยสอง ตรงกับวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายประสิทธิ์ ทรัพย์แสงสี ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชาสาสุนันตุสัคขโมขทังสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขลตเตจันตลิเควิมาเนติเประเทจคาเมตารุวนาคหาเนเคหวตุมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชาลาถาลวิสเมยะขะคณปนาคาตินทัตติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอายัมปทันตาธรรมสวนากาโลอายัมปทันตาธรรมสวนากาโลอายัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาติกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายสัพพปานินางปุเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะมาโหนตุสวุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะมาโหนตุสวุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพปานินางปุเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะมาโหนตุสวุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกถาปัสเสยมติอาตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพลวาปุริโสสมัญชิตังวาปะหังปสาเลยะปสาทิตังวาปะหังสัมมิงเจยะเอวเมวสุทาวเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมคตา อาคตมหาอิมังธรรมสมยังคติทักขิตาเยวะ อปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทาริยานิรคันติปันหิตาติ อัตถโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาคีลังเชตวาปลีขังอินทขีลังโอหจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมละจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตถโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิวหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสติติอัตถโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตินมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตะระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตะระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควะเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถภูมาตถสิตาเยสิตาคิลิขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาสานีนาโลมหังสัพพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาปิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตอามันตยิสัทธาสวเกสัสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานัทสนังอเปเกสตมัตถคุงสหัสสังอัตถสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัตสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสภาพุตาหุงตันจะสพังอภิญญายะวะวะขิตวานจักุมาตโตอามันตยิสัทธาสวเกสัสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยวหัง เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยวหังขิตยิสามิคิลาคิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวายคาภุมากาปิลวัตวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนาชาสหัสสะเหมาวตายาคานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายาคานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังอิเจเตโสลสสหัสสายาคานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายาคานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังกุมพิโลราชาคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสาตาสหัสสังยาคานังปยิรุปัสสติกุมพิโลราชาคหิโกโซบาคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาตตาลาโทปัสสตติกันทปานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตสาภโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสตติกุมันทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสาภโวอินทนามามหาพลา อิทธิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนาสมิติวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชยสสิโสปุตตปิตสาภโวอินทนามามหาปลาอิทธิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนาสมิติวนังอุตารัญจติสังราชากุเวโรตปัสสติยคานังอธิปติมหาราชยสสิโสปุตตปิตสาภโวอินทนามามหาปลาอิทธิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนาสมิติวนังปุริมาทิสังตตะละโตตะคีเนนาวิรุลหโกปชิเมนาวิรูปโกกุเวโรอุตลังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทันละมานาอาทังสุวรรณีกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอากุวัญจนิกาสทามายากูเกนตุเวเกนตุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามาเสโสจักกินนุขันทุนิขันตุจะปนาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันธโพนาโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวาจิมหา อาคูปัญจสิโขเจวะติมหารุสุริยวัจสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธภาสาราชุพิโมทมานาอภิกามุภิกขุนาสมิติวนังอาถาคูนวสานาคาเวสาลาสหตสหตชกากัมพาลสัตตระอากูปายาคาสายาติพิยามุนาตตาระสาจะอากูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโกโซปะคสมิติวนัง เยนะคะราเชสหสหรันติทิพาติชาปกิวิสุทธจคุเวหายสเตวนะมัจจปตตาจิตราจิตราสุปันนาอิติเตสนะมังอภยันตทานาคาราชานมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะยะอุปวะหยันตา นาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธังชีตาวชิราหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอินทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธโนเอกสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนะมุจิสหสตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนายหิตวาพลิงเสนางลาหุพัทุมปะขมุงสมโยธานิพทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยาสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตระทากายสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนมันโตยสสิโนมัทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาอาคูมันทวลาหกาวสุนาวสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโททัสเสเตระทากายสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสสิโนมัทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอาตาคูสาภูเทวาชาลามาคีสิขาริวะอริตกาจะโรจาจะอุโมปุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุเลยะรุจิลาอากูอากูวสวเนสิโนทัสเสเตระทากายสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสสิโนมัทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกาอากูอากูมโนปทุสิกาอาถาคุระโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาระคามหาปาระคาอากูเทวายสสิโนทัสเสเตนะทากายสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตนะวันโตยสสิโนมัทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติวนัง สุกากะรุมหาอารุณาอากูเวคานาสาสาหะโอตาตะโอทาตะไคหาปาโมคะอาคูเทววิจักขณะสัทธามัตตาหารคชามิสกกาจยสสิโนทานายังอาคาปชุญโยโยทิสาปิวัตติทัสเสเตตถากายสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสสิโนมัทามานาภิกามุภิกุณังสมิติวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจายสสิโนสัมพิตกลมเสถาโจตินมาจาสวานิมมานรติโนอากูอาถาคูปรณิมิตาทัสเสเตถากายสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสสิโนมัทามานาภิกามุภิกุณังสมิติวนัง สเทเตเทวนิกายาสเพนานาตวานิโนนามันวายเยนะอาคันชุงเยจันเยเสติสาสหปวุตชาติมัคขีลังโอคตินมนาสวังทักเขโมคาตารังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุพรัมหมาปรมัตโตจะปุตตะอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสภคสมิติวนังสหัสสพัมหมโลกานังมหาพัมหมาปิติสติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทาเสธาอิสราอาคูปัจเจกวสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมหมเกมาระเสนาอภิกามิปัสสกนาสมัติยังเอถะคณหาถะพันธะราเคนะปัทมัตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจุตถะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตตมหาเสโนกนหาเสนังอเปสยิปานินาตาลมาหาจะสารังกตวนเพระวังยถาปาวุสโกเมโกธนายันโตสปิจุโกตาสโสปุจิชาวสีสังกุโทสยมเสตันจะสพังอภิญญายะวะวะขิตวนาจักขุมาตาโตอมตยิสัทธาสวเกสัสเนนเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาตะภิกโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังวีตาราเหปกามุงเนสังโลมาปิจยุงสเพวิชสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารตานาตายะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพัมหมาจะอินทาจาจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาปูตุงคังคาจะสะพัมหมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะทาลนิทาลนิอุทาทิอุทาทีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคะโคลตลละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะตุนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสัตตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคากุลคันถกชัยยะชัยยะคัจฉคนนตุรงสุการะผู้ชงสีหพยาคติปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังกรรัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะรักเสสุระภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปฐวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมมาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโกวิรูปักชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโกวิรูปักโขจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวนุโนปิจะอาคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรธาตรัตโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปสะอาตโยอิสิโนสวกาสภาชัยยะลาโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพัมพมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมารัสสะปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมารัสสะปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมารัสสะปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมารัสสะปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชยตถาสัพพมสัพพัมหมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตวาลังเกสีเสปทวิโปคะเรอสิอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพระมมจาริสุปทักขินังกายกัมมัง ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตเทปทักขิเนเตอัฏฐลธาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสเพยติพิสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงทาเนอธิกตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินศาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสเพปุเรนตุมโนราธายุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหังกายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเจตวเนอาณากาปิณิกาสะอาราเมตตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสเพธัมมาอนัตตาติอิทามะโวจะภควะอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปลอตีตังนานวะขเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะตตีตัมมหินันตังปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิธามนุปรุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเวพเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคะปัจจเวกขณะแปลสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มารณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมารณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่สังเวชอะยังกายโยอะจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงครังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจามริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสเพหิปเตหิกตังบุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิกตาทีคายุกาสทาหนตุสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนัคตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคณิมายะอิติภควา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  ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหารวสินีทุเบกเรโพธิกเรตหิงตาหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโลเตทวิหารมันเทเทลาจมัจฉานวกาจพิกโวสาลามิกาธนปฏิวสกาคามาจเทสานิกมาจอิสลาสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสทาชาตาทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิตุกสักกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมตราจปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธโมสเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวติเตปสันนาโหนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุติภาวายสตานังสมิทังเนตุเมตนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังราคัติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังราคันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sumaṅgalagāthā. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ